สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับหลังจากช่องโดนแบนไป 2 สัปดาห์นะผมเองก็หายไปเลยไม่รู้จะทำไงนะครับตอนนั้นเพื่อนๆน่าจะสังเกตได้ผมเองพยายามลงคลิปคลิปหนึ่งแล้วมันก็ติดลิขสิทธิ์นะครับกฎใหม่ปีนี้ค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวตอนนี้ครับช่องก็ปลดล็อกอะไรเรียบร้อยแล้วก็กลับมาปกติอีกครั้งคลิปนี้ครับผมก็เลยอยากจะมาพูดถึงภาพปริศนาใบนี้ของ2พี่น้องรุโซที่ได้โพสต์ลง IG เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับต้องบอกเลยว่าเป็นที่ฮือฮาและทุกสายตาจับจ้องและพยายามที่จะไขปริศนาภาพใบนี้ของ2พี่น้องรุโซเพราะเมื่อย้อนกลับไปหลายปีที่แล้วพวกเขาเคยโพสต์ภาพในลักษณะนี้ลงไว้ใน IG ส่วนตัวด้วยเช่นกันแล้วในตอนนั้นมันก็เป็นคำใบ้จริงๆที่ต้องบอกเลยว่ามีความสำคัญมากๆกับการปิดซาก้าที่แล้วแล้วตอนนี้ภาพใบนี้ที่ถูกโพสต์ลงเมื่อคืนจะมีความหมายว่ายังไงแฟนๆเดนตายว่ายังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ย้อนกลับไปในปี 2018 ครับผมในช่วงเดือนนี้แหละกันยายนครับวันที่ 19 ครับผมสองพี่น้องรุโซก็ได้โพสต์ภาพปริศนาใบหนึ่งลงมาเป็นภาพขาวดำเหมือนที่แกโพสต์เมื่อคืนนี้เลยนั่นคือภาพใบนี้นั่นเองนะครับบอกใบ้อะไรบางอย่างได้อย่างน่าสนใจมากในตอนนั้นแล้วภาพใบนี้ก็ถูกเฉลยออกมาในท้ายที่สุดว่านี่เป็นการบอกใบ้ชื่อของภาพยนตร์ Avengers ภาคที่ 4 นั่นก็คือ Avengers Endgame นั่นเองหลังจากที่หลายๆคนพยายามแบบเดาสุ่มต่างๆนานาว่าเฮ้ยภาคที่ 4 ที่ตอนนั้นนะยังไม่ถูกกำหนดชื่อว่ามันจะมีชื่ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็จะมีแบบอาจจะเป็น Avengers Assemble หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับจนสุดท้ายก็เหมือนจะมีคนเดาถูกก่อนที่จะถูกประกาศชื่อหนังด้วยนะว่าภาพเนี้ยมันใบ้ถึงคำว่า Endgame แล้ว trailer ตัวอย่างแรกของ Endgame ที่ถูกปล่อยออกมาในช่วงปลายปีหลังจากที่รูปนี้โพสต์ไว้ก่อน 3 เดือนก็เผยออกมาอย่างชัดเจนว่าภาพใบนี้ที่2ผู้กำกับรูโซได้โพสต์เอาไว้เป็นการบอกใบ้จริงๆบอกถึงชื่อหนังในตอนนั้นที่ยังเป็นปริศนาอยู่แต่ในปัจจุบันนี้เองครับผม 7 ปีผ่านมาภาพในลักษณะนี้ก็ถูกโพสต์ลงในบัญชี IG ของ2พี่น้องรุสโซอีกครั้งและมีลักษณะที่คล้ายกันมากนั่นก็คือภาพขาวดำแล้วก็เนี่ยมีแบบพ็อปมีอะไรต่างๆอยู่ในกองถ่ายอะไรอย่างนี้แน่นอนว่าข้อความที่เขาโพสต์ไว้ก็เป็นข้อความเดียวกันเลยกับรูปใบก่อนเมื่อ 7 ปีที่แล้วนั่นก็คือ Look Hard หรือเขาพยายามบอกใบ้อะไรต่างๆให้เราเนี่ยมองดีๆเกี่ยวกับภาพใบนี้เลยเป็นที่มาของคลิปนี้และคิดว่าแฟนๆหลายๆคนก็คงจะต้องมาเดาและตีความภาพใบนี้อย่างแน่นอนว่าภาพใบนี้จะบอกใบ้อะไรเรานะจะบอกใบ้ชื่อหนังหรือเปล่าซึ่งมันก็ไม่ได้มีความว้าวอะไรเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่า Avengers ภาคนี้จะมีชื่อว่า Doomsday ก็ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วปริศนาอะไรล่ะที่มันจะอยู่ในภาพใบนี้ผมเองก็ไปเจอเหล่าแฟนๆต่างตีความและใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปได้อย่างแบบบรรเจิดมากๆเดี๋ยวผมเอามาให้ดู 2-3 ภาพน่าสนใจจริงๆนะครับซึ่งอย่างเช่นหลายคนอาจตีความว่านี่เป็นการบอกใบ้ถึงการมาของเวนอมหรือเปล่าหรือจะเป็นแม่วานด้าก็มีมาด้วยนะและอีกใบ นี่อาจจะสื่อความหมายถึงกลุ่ม X-Men หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่ม X-Men จะมาใน Doomsday ด้วยนะครับ หลังจากมีการเปิดเผยรายชื่อมากันอย่างคับคั่ง แต่ที่เหล่าแฟนๆ ต่างตีความและพูดถึงมีทิศทางไปในทิศทางเดียวกันได้มากที่สุดนั่นก็คือ ภาพใบนี้มันอาจจะหมายถึงเหตุการณ์สำคัญที่มันจะเกิดขึ้นใน Doomsday ก็เป็นไปได้ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เหล่า Avenger จะมา versus กลุ่ม X-Men ครับ จากการตีความที่เหล่าแฟนๆ มองว่านี่น่าจะเป็นสัญลักษณ์ตัว A แล้วก็นี่น่าจะเป็นตัว V และนี่น่าจะเป็นตัว X เป็นอักษรย่อ AVX Avenger vs X-Men นั่นเอง แล้วทำไมแฟนๆ ต่างเชื่อว่านี่น่าจะเป็นคำใบ้ของ AVX ก็เพราะว่ามันมีอยู่ 2 แหล่งหลักๆนะครับ ก็คือถ้าอิงจาก comic เนี่ย มันจะมีช่วงหนึ่งที่ 2 จักรวาลเนี่ยจะมาชนกัน แล้วฮีโร่ของ 2 จักรวาลเนี่ยจะเข้าปะทะกัน ซึ่งในนั้นก็จะมีแบบกลุ่ม Avenger มี X-Men บ้างอะไรอย่างเงี้ยปะปนกันมาต่อสู้กันเพื่อที่จะรักษาจักรวาลของตัวเองไว้ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือรายชื่อนักแสดงครับผมที่ถูกเปิดเผยมาอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือ 27 รายชื่อแรกก่อนที่จะมี 28 รายชื่อโผล่มาทีหลังใช่ไหมแฟรงกินริชาร์ดนะครับที่มาโผล่ใน merchandise กระเป๋าหรือเสื้ออะไรบางอย่างนะครับในช่วงปิดกองถ่ายทำเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีการเปิดเผยรายชื่อเพิ่มขึ้นมา แต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่จะมาบอกใบ้ในภาพนี้ แต่รายชื่อของกลุ่ม X-Men ต่างหากซึ่งเป็น X-Men รุ่นดั้งเดิม ซึ่งถือว่ามาแบบยกเซตพอสมควรจะมามีบทบาทในหนังเรื่องนี้ และนั่นมันอาจจะถูกตีความว่าฮีโร่ X-Men กลุ่มนี้นี่แหละจะ versus กับกลุ่ม Avenger ที่ในรายชื่อนักแสดง Official ก็มีหลายกลุ่มซะเหลือเกิน ก็มีแฟนๆ บางกลุ่มนะครับในภาพนี้ก็ตีความว่าเห็นตัว A หลายตัวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นตัว A ประมาณแบบว่าอย่างนี้มี A ใหญ่แล้วก็มี A อยู่นี่ A อยู่นี่ A อยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมองว่าเป็นเราอาจจะมี Avenger หลายๆทีมหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีความเป็นอย่างนั้นได้อยู่ เพราะว่าตัวของทีม Thunderbolt เองเนี่ยก็ถูก rebrand ว่าเป็น New Avenger ใช่ไหม แล้วก็ Avenger ทางฝั่งของกัปตันแซมเองเนี่ยก็อยากจะใช้ trademark ตัวนี้เหมือนกัน รวมไปถึง Avenger รุ่นดั้งเดิมอย่างทออย่าง Ant-Man อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นรายชื่อที่โผล่มาในรายชื่อนักแสดง Official 27 รายชื่อแรกออกมาเช่นกัน ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมี Avenger หลายทีม แล้วก็ไป versus กับตัวของ X-Men ซึ่งผมมองว่าถ้าไม่คิดอะไรมาก AVX อาจจะเป็นคำเฉลยของภาพใบนี้ก็เป็นไปได้ นั่นก็คือการปะทะกันของ2ฮีโร่กลุ่มนี้ แต่สำหรับผมผู้ซึ่งคิดว่ามันน่าจะธรรมดาเกินไป ผมก็เลยอยากมาพูดถึงทฤษฎีตัวเองสักเล็กน้อยนิดหน่อย นั่นก็คือทฤษฎีของตัวละครลับตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่าลูกเคสนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการเผยออกมานะว่าอะไรยังไง แต่ว่าลูกเคสมันก็คือรหัสลับของ Kid Evan ใช่ไหมที่ผมเองก็ได้นำเสนอข่าวนี้ไปก่อนที่ ช่องจะโดนแบนก็มีความเป็นไปได้ว่าภาพนี้อาจจะสื่อถึง Avenger Endgame Again ก็เป็นไปได้ ก็คือเราอาจจะได้เห็นการกลับไป เจอ Avenger Endgame อีกครั้งจากการมาของตัวละคร Steve Rogers Chris Evans ที่ยังเป็นตัวละครลับอยู่ ซึ่งผมมองว่ามีน้ำหนักมากๆนะครับที่เขาจะมาโผล่ใน Avengers Doomsday แล้วภาพใบนี้ที่เป็นแฟนบางกลุ่มเห็นเหมือนผมนั่นก็คือตัว A แล้วก็ตัว E ครับเนี่ยมันเป็นตัว A แบบใหญ่ๆ แล้วก็ตัว E แบบอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยบางกลุ่มเขาก็มองอย่างนี้นะครับแต่แน่นอนว่ามันน้ำหนักมันน้อยมากมันบางเบามากในการที่ภาพนี้มันจะสื่อถึง Avengers Endgame อีกครั้งจากการมาของ Steve Rogers ที่เป็นเหมือนตัวละครลับและส่วนตัวผมเองก็มองว่าเขาคงไม่ได้มาเป็นตัวหลักเหมือน 24 รายชื่อที่ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แล้วตอนนี้ก็ปิดกองถ่ายทำไปเป็นที่เรียบร้อย ภาพใบนี้ของผู้กำกับอย่าง2พี่น้องรุโซอาจจะไม่ได้มีนัยยะสื่อถึงตัวของคริสอีแวนแล้วก็ Avengers Endgame อีกครั้งอะไรได้ขนาดนั้น ผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ ก็ไปเจออีกหนึ่งการตีความของ The New Rockstar นะครับของ Eric Watts ที่ในคอมเมนต์ IG ภาพใบนี้ของ2พี่น้องรุโซหลายคนต่างเรียกร้องหา Eric Watts ให้มาแบบตีความภาพใบนี้มากๆ ซึ่ง Eric Watts ก็มาจริงๆนะครับมาทำคลิปนี้จริงๆ แล้วเขาก็ตีความไปในอีกแบบหนึ่งเลยก็คือคำว่า Look Hard ของ2พี่น้องรุโซเนี่ยมันอาจจะเป็นการให้เราโฟกัสเหมือนที่ภาพใบนี้กำลังพยายามบอกให้เราโฟกัสอยู่หรือเปล่า นั่นก็คือสปอตไลท์อันนี้ครับที่ส่องมายังบริเวณโครงเหล็กตรงนี้อีริกวอสเนี่ยบอกว่าเฮ้ยโอเคแหละแฟนๆเนี่ยตีความว่านี่คือ AVX แต่เขารู้สึกว่า AVX เนี่ยมันธรรมดาเกินไป ซึ่งผมเองก็มองแบบนั้นเหมือนกันว่าถ้าเกิดใครเป็นคนที่ตามข่าวของหนัง Avengers Doomsday เนี่ยก็จะรู้ว่ายังไง AVX เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูงแน่ๆ ทุกคนรู้อยู่แล้วจากรายชื่อนักแสดงที่โผล่มาแบบโอ้โหคับคั่งเป็นเซตเป็นเซตแยกกันขนาดนี้ฝั่ง Avenger ก็ชัดเจนในฝั่ง Avenger ฝั่ง X-Men ก็ชัดเจนในฝั่งของ X-Men AVX ย่อมเกิดขึ้นได้ เขามองว่ามันธรรมดาเกินไป เขาก็เลยพยายามที่จะตีความคำว่า Look Hard จากการส่องสปอตไลท์ของไฟมาที่แผงเหล็กอันนี้ และเขาก็บอกว่านี่เห็นไหมคุณเห็นสามแง่งนี้ไหมมันอาจจะสื่อถึงกรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนหรือเปล่านะอีริกเขาก็ไปทางนั้นนะครับ เพราะว่าที่ผ่านๆมามันมีข่าวใช่ไหมล่ะว่าไลอันเรโนจะมาแจมในหนังเรื่องนี้ และแน่นอนว่าไลอันเรโนมาวูล์ฟเวอรีนก็ต้องมาด้วยเป็นแพ็กเกจคู่อะไรอย่างนี้ และเรื่องราวเนี่ยก็จะต้องไปเล่าในThe Void หรือเปล่า เพราะว่าการมาของ Channing Tatum ที่เป็นรายชื่อโดดๆเลยในกลุ่ม 27 รายชื่อก็มีแกมบิดมา แล้วแกมบิดเนี่ยเราเจอเขาที่ The Void อะไรอย่างนี้ แล้วตัวของ Channing Tatum เองเนี่ยก็เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าโอ้ Avengers Endgame เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่จะระเบิดสมองของคุณให้มันไหลออกมาทางหูได้เลยว่ามันจะเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากๆอีริกวอตเขาก็ตีความว่าเฮ้ยนี่น่าจะเป็นการมาของกรงเล็บอดาเมนเทียมหรือเปล่าของป๋าฮิวจ์แจ็คแมนวูล์ฟเวอรีนนั่นเองที่จะมาปรากฏในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งถามว่ามันสำคัญแค่ไหนกับการที่ภาพใบนี้จะสื่อถึงตัวของวูล์ฟเวอรีนโดยตรงๆเลยสำหรับผมก็ต้องบอกว่าประมาณนึงครับเพราะว่าตอนนี้วูล์ฟเวอรีนเนี่ยมีสถานะเป็น Anchor Being ของจักรวาลที่ 1005 และผมก็รู้สึกว่าเขาจะเล่นเรื่องของ Anchor Being เนี่ยต่อไปอีกแน่นอนในDoomsday แล้วก็อาจจะ Brand New Day แล้วก็จะส่งตัวละครที่รู้สึกว่าเป็นเหมือนสมอยึดจักรวาลเนี่ยไปเป็นตัวละครสำคัญใน Secret War อย่างนั้นก็เป็นไปได้ ก็มีความเป็นไปได้ครับที่ภาพใบนี้จะมาบอกถึงการมาของ Wolverine นะว่าจะมี Wolverine ที่จะมาอยู่ในAvenger ของเรานะ Avengers Doomsday นะที่ถ่ายทำเสร็จไปแล้วนะอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นไปได้ที่มันจะสื่อถึง Wolverine แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังเบาเกินไปไหมหรือถ้าจะเทียบกับเมื่อ 7 ปีที่แล้วในการที่ภาพปริศนา Look Hard เนี่ยมันสร้างผลกระทบเป็นการ PR ของผู้กำกับแล้วมีผลกระทบกับหนังอย่างมากมหาศาลขนาดนั้นหรือเปล่าสำหรับผมผมให้1/4จากการที่ปริศนาของผู้กำกับอย่างพี่น้องรุสโซเนี่ยจะสร้างผลกระทบกับหนังนั่นก็คือเมื่อเทียบกับ 7 ปีที่แล้วคือภาพใบนั้นก็ใบ้ชื่อหนังภาคที่ 4 เป็น Endgame นั่นเองส่วนภาพนี้อะไรล่ะที่มันจะให้ Impact ในระดับนั้นได้ผมเองก็มองว่าถ้าเป็น AVX เหมือนที่แฟนๆเขาเดากันเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะถ้าเราไปเจอในหนังแล้วแม่ง AVX กันจริงๆเนี่ยตีกันจริงๆก็อาจจะสร้างผลกระทบได้ใหญ่พอๆกับเหมือนตอนที่ออกมาใบ้ชื่อหนังในตอน 7 ปีนั้นหรือเปล่าโอเคเอาล่ะประมาณนี้ครับผมโอ้โหกาวกันมาเยอะมากแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงกับภาพใบเดียวใบนี้อยากจะเชื่ออันไหนคิดว่าอันไหนมันดูเป็นไปได้และคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้เพื่อนๆก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่าคำพูดเขาเหมือนกันเลยอ่ะ so hard เหมือนกันเลยอ่ะปี 2018 นะและปีนี้อ่ะก็ so hard เหมือนกันอ่ะเขาก็โพสต์เหมือนเดิมลง IG อ่ะครับผมก็เลยมองว่ามันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นปริศนาคำใบ้แน่ๆแล้วดูจากวันที่ในการโพสต์เนี่ยผมมองว่าเขาตั้งใจ PR นะเพราะจากข้อมูลของ The New Rockstar เนี่ยบอกว่าเหมือนเขาจะมีเจตนาในการโพสต์ลงให้ตรงวันเดียวกันด้วยแต่ตอนวันที่ 19 กันยาเนี่ยโพสต์ไม่ได้เพราะว่าดิสนีย์โดนบอยคอตจากเรื่องราวอะไรนะถอดถอนพิธีกรอะไรของฝั่งอเมริกาเขานะครับก็เลยไม่ได้โพสต์ตอนนั้นเพราะดิสนีย์ก็เหมือนเป็นประเด็นอยู่ในช่วงเวลานั้นก็เลยมาโพสต์ในอีก10วันให้หลังก็คือเมื่อคืนวานนี้30กันยานะครับก็นั่นแหละผมรู้สึกว่ามันมีความตั้งใจที่จะ PR หนังเรื่องนี้อยู่ในนั้นฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนครับก็รออีกไม่นานครับถ้ากำหนดฉายเดิมกลางปีเนี่ยสิ้นปีนี้เราจะได้ดูตัวอย่างแต่ว่าปลายปีแล้วก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะมีตัวอย่างออกมาในช่วงเวลาไหนแต่ผมคิดว่าคงไม่เร็วๆนี้แน่แต่น่าจะมีข่าวอื่นๆที่เป็นแบบ gossip ออกมาก่อนก็เป็นไปได้ยังไงก็เดี๋ยวไว้มาว่ากันหลังจากที่มีอะไรเพิ่มเติมอัปเดตเข้ามานะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกันเอาไว้ด้วยหากมีอะไรเคลื่อนไหวผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ